คลิปสอนจิ้มขนเฟลเป็นน้องแมวแบบพยายามสุดๆ และให้มันเหมือนจริง ต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราพยายามจิ้มขนเฟลตามต้นแบบก็คือเป็นน้องขาวตัวนี้ เบิกตัวอุปกรณ์ปัก Needle felting และก้อนขนมาเลยค่ะ ขั้นแรกเราเอาก้อนขนสีขาวมาจำนวนหนึ่งประมาณนี้นะคะ ขยุ้มเป็นก้อนแล้วก็ใช้เข็มนะคะ จิ้ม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 นะคะ เข็มนี้มีคุณสมบัติพิเศษ คือมันจะทำให้ก้อนขนติดกันเป็นก้อน เราปักไปเรื่อยๆจนกลายเป็นวงรีนูนๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราใช้ปากกาล่องหนนะคะ เขียนเป็นเส้นกึ่งกลางหน้าทั้งแนวตั้งแนวนอน คือจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นจุดตำแหน่งดวงตาบนเส้นแนวนอนนะคะ แล้วก็ใช้คีมปลายแหลมทะลวงให้เป็นรูเอาไว้ แล้วก็เอาดวงตาพลาสติกติดกาวนะคะ แล้วจิ้มลงไปในรูที่เรานำร่องเอาไว้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะทำทรงหน้าของน้องนะคะ โดยทำส่วนหน้าผากและจมูกให้สูงขึ้นมาจากหน้าเดิมค่ะ จากนั้นก็ทำส่วนแก้มและปากของน้องค่ะ ตรงนี้ก็ค่อยๆจิ้มไปนะคะ พยายามทำตามแบบให้เหมือนที่สุด ซึ่งออกมาก็เป็นหน้าเอเลี่ยนแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นจิ้มขนเฟลนะคะ เป็นแผ่นสามเหลี่ยมสองอันกว้างๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอามาทำหูทีหลังค่ะ part สองเลื่อนดูภาพถัดไปได้เลยค่ะ ตอนนี้โครงหน้าของน้องแมวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งสีขนกันค่ะ เราเพิ่งมารู้ตัวว่าแมวเรามันก็ไม่ได้ขาวจั๊วขนาดนั้นนะคะ เราเลยเลือกขนเป็นสีครีมตุ่นๆอันนี้แทน เราค่อยๆเอาก้อนขนสีครีมทีละนิดบางๆนะคะ มาปักคลุมโครงหน้าที่เราทำเอาไว้ค่ะ โดยเราพยายามไล่ทิศทางขนให้เป็นตามแนวขนจริงของน้องแมวนะคะ น้องแมวเราขนสั้นเราเลยปักแบบเตียนๆนี้ได้ค่ะ จากนั้นต่อหูของน้องแล้วก็ใช้ไหมสีอื่นๆนะคะ มาเติม detail เช่นจมูกและดวงตาค่ะ ตอนทำต้องมีความละเอียดอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะคะ น้องถึงจะออกมาดูใกล้เคียงตัวจริงค่ะ สุดท้ายเสร็จออกมาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ พยายามเอาน้องเฟลที่เราทำเสร็จนะคะ มาเทียบกับน้องแมวของเราตัวจริงให้ทุกคนดูแต่แบบเทียบกันไม่สำเร็จเลยค่ะเพราะน้องแมวเราฟัดยับเลยใส่แล้วคงทำไม่เหมือนพอนะคะไอ้ขาวเราไม่ถูกใจเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะเราเก็บผลงานเราขึ้นหิ้งตามเดิม ใครสนใจอุปกรณ์ Needle felting กับขนหลากสีนะคะหรืออยากเรียนเวิร์กช็อปกับ Wander Warehouse ทักมาได้นะคะ ยินดีแนะนำค่ะ